เป็นที่ประทับใจแฟนๆสำหรับค่ำคืนนี้ การแสดงของทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ ทุกศิลปินบนเวทีแห่งนี้ปลาบปลื้มใจและก็ประทับใจสำหรับราตรีนี้ขอกล่าวคำว่า ขอบคุณและสวัสดีครับ
ถ่ายรูปไหนเนี่ยถ่ายรูปไหนเนี่ย
อย่าตาตังแค่นี้ก็พอละ
เสียงไปไหน เสียงไปไหน
เสียงไปนั่นแล้ว
เรียนแบบเหรอล้อเลียนพี่เหรอ
ยังยัง
เออทำไมวันนี้เต้ยลามีความสุขจังเลย
ใคร
โอ้ย มีแฟนคลับเด็กๆ เล็ก ๆ น้อยๆ ว้าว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 
จำใจลาแล้วคนดีที่เคยเฝ้า ขอลาเจ้าจากบ้านไปไม่หายหนีบ่าวหมอลำบุญน้อย โชคไม่ดี
ใจมานะหน่อยมันจบไปเพลงมานะหน่อย
เพลงไหนคุณแม่
อันเพลงแต่งเองเหรอแม่บ่ได้ฟังโดนแล้ว
เอามีเพลงเตะความเตี๋ย
อ๋อเต้งเองเต้งเองนะบอกแม่บอก
ที่เพลงตัว
อาที่ไปซื้อมาแต่บอกแม่
บ่แม่นที่ตัวว่ามาไงนั่นนะ
เอาเดี๋ยวฝากเพลงใหม่ก่อนก็แล้วกันครับ
เพลงแม่หยัง
หอบเอาใจฝากไว้อยู่บนภูพาน ลูกจำใจต้องลาถิ่นฐาน ความหวังเพียงบ้านเฮาต้องอยู่ บอกเคยท้อใจถึงแม้ลำบากแต่น้อยป่านนี้ ขอตั้งหลักตักสู้สักที ขอเพียงแค่ พ่อแม่เห็นใจ
มอบดอกไม้
ขอบคุณดอกไม้ขอบคุณความหักความเพลงขอบคุณ รักน้องมานะน้อยๆแต่ขอให้รักนานๆเปรียบเสมือนเกลือรักษาความเค็มเด้อ
เอ
นะ
อ
ท่านเนี่ยว่ายี่สิบบาทขอให้ไปขึ้นยี่สิบล้านเด้อ
โอ้ย
เลี้ยงลูกยิ่งให้เตรียมไพ่ง่ายเลี้ยงลูกไส้ให้เตรียมป้าเขาให้ย่อๆยิงๆขึ้นไปเด้อแม่เด้อ
เอา
เอามาบอกคือหมอลำแท้ เป็นหมอลำตี เป็นหมอลำขอเข่า คือบอกคือหมอลำแท้ หมอลำขอเข่า
อยู่รถใจพร้อมแม่นวะ
อะเกิดมาเป็นหมอลำคงมีกรรมมาก่อนต้องมาดิ้นมาหอน ใส่ไฟแสงสีคนดูมากมายนะอายเต็มที่จะทำยังไงดีหมอลำซิ่งอย่างเรา เต้นกินลำกินคนดูหมิ่นดูมาก ใครเนี่ย ใครเนี่ย เอาเอาเอาน้องเหรอ น้องๆเยอะจังเนี่ยน้องก็ไม่ทุกจังหวัดเลยนะ
ไม่ใช่ทุกจังหวัดมานะ ทุกอำเภอทุกตำบล
ทุกอำเภอทุกตำบลเลย
หนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์
แล้วก็เพื่อนเนี่ย โดยเฉพาะเพื่อนไปหาเกณฑ์บ่อย
เขา ระยะเผาขนแล้ว
มันมันมาทุกจังหวัดทุกบ้านหมู่บ้านผลิตภัณฑ์หมู่บ้าน
โอเค
มีไหมพี่โลกไหมพี่
ไม่ไม่แน่ใจ
พี่โลกพิจิกกับแมงเพชรมีไหม
ถ้ามีแล้วเจอกันแน่นอนเพราะวัด
เอาเอารูปเดียวเนี่ยติดตรงตรงงานก่อน
ตรงงานมันมันรายงาน
ถ้าอีกไม่หนึ่งอีกคนหนึ่งนี่เพราะวัด
โอ้ยอิงลงมายังนุ่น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 
มาแล้วออกมาแล้วลงมาทอลงมาทอ
เลือกออกมาเร็วพี่
ลงมาทอ
เพราะวัดไม่เห็นเสียง
มืดเหรอ
มามาพอมาลงมาที่ขึ้นมาอะไรเนาะ
นั่นละละ
กับพนักงานชิปพนีหลังเลิกงานในไทยลูกพ่อ
กล้องไทยนี่กล้องมานะ
ไทยหรือก็ดาราก่อน
ไปเลยก็ดารา
ดาราไทยรู้น้ำเนี่ยแก
แต่ดารา
ตากายเสร็จแล้วเขาเป็นดาราเนี่ย
ดาราหนังคายออดเด้เนี่ย พี่ก็เป็นคือกันดาราหนังคายเข่า
เปิดแฟลชให้เพื่อนก่อน
คายเข่า
ไป
พี่
เดี๋ยวขอตัวไป
พี่เป็นอ่าดาราหนังคายเข่าผมเองคายอ้อ
เพชรบูรณ์ก็ได้ มีรอบไปดูล่าสุดฤดูกาลที่แล้วไปเล่นเพชรบูรณ์
อะไรวะ อะไร มาในคนมีกระแส
ไปเล่นเพชรบูรณ์ที่ไปดู แต่ไม่แต่ไม่แต่ไม่ได้ขอถ่ายรูป
รู้ว่าวันไหนอ่ะมีอะ
ย้ำขึ้นมา มันตกไฟ
ที่โลกไม่ค่อยมีเลยพี่
มันแหละ
ผมเองยับขึ้นว่ามันตกไฟมันแหล่พะนาพี่จัว
ร้อยกว่ากิโลก็มาไม่ได้หรอใกล้ๆเอง
เออ
ที่ไหน
มองได้เนี่ยมันไก่พิษณุโลก
ไม่ถ้าเกิดถ้าเกิดกำแพงเพชร
หารกันเพื่อเครื่องคอยออกเลยหาบาท
ถ้าถ้าเกิดกำแพงเพชร กำแพงเพชรพิจิตรนครสวรรค์ไปได้
พรุ่งนี้พรุ่งนี้ใกล้พิษณุโลกศรีสะเกษ
นครสวรรค์ไม่สกลนครเหรอ
อุ้งอิง
บ้าบ่
อุ้งอิงพรุ่งนี้ใกล้ใกล้พิโลกศรีเกต
โอ้ยอีผากสูงงอนมึงเอ้ยมึงไกลมึงไหนวัดต่อ
เอามึงกับโค้งไปกรุงเทพแล้วก็โค้งนครสวรรค์
ศรีสะเกษกับนครสวรรค์
นครสวรรค์ก็สกลนครนี่คือกัน
เออ มันยังใกล้กัน อันนั้นผุนยาลาไปยังสันยังใกล้พี่โลก <laughs> เอาขี้เคียงบินแหมข้าวเดียวได้ล่ะ
อ๋อ บอดพอสมองเนาะ
เออ ข้าวเดียวได้ล่ะขี้เคียงแหมตัวตา
แจ้งอยู่บ่จ้ะ ว่าเราจะเจอกันนะ
หน้าแร่มากเลยเพราะว่าไม่โดนไฟ
ตกไฟ
ตกไฟมาก
ถั่วพู
นี่ไง นี่นี่นี่โอโอเค
อันนี้ถั่วพูอันนี้ถั่วแปบ ถั่วพูกับถั่วแปบนี่ถั่วแปบนี่
ถ้าเกิดใกล้ไปแน่นอนไปไปเพราะว่าเพิ่งเรียนจบก็เลยไม่ได้ทำอะไรขึ้นมาเที่ยวอย่างเดียว
ถั่วลิสงอีดอก
โอ๊ตมีแต่มุมให้
เงินพ่อเหรอวะ
ครบแปดนาทีเหล่านี้ก็หนอก
มีแต่มุมให้มาเต้นหมอลำ
บ๊ายบ
พี่น้อง
โอ้ไม่กล้าหรอกเพราะว่าบ้านเปิดร้านมาโป่งมีโกไง
าย ใครจะถึงแปดนาทีก่อนกัน
ถ้าเกิดเจอกันใกล้ๆเดี๋ยวตุ๊กตาตัวใหญ่ไปให้
ถุงปุ๊บหายเลยใช่ไหม แตกแตก
ทุกไหมวันนี้
เดี๋ยวจะเข้าระบาดเนี่ยฮะ
เสียงดัง
ไปเอากลับเต้นเต้นอยู่ไสเหงาเขายกไก่แท้อยู่ผู้เดียวสำนีกับพ่อแล้วป๊าดอยู่ผู้เดียวอีหลีตัวนี้
อยู่เดียวอีหลี
เออกะทัดรัดร่างกะเต็มคนละเบิงพี่น้อง มีแต่หมองนั่งอ๋อนี่เดี๋ยวหมองนอนนี่ล่ะอยู่ผู้เดียวซ้ำนี่ล่ะ
กลับว่าได้นอนวันนี้ว่าได้นอน
เพราะวันนี้มันมันจ้อจ้อๆเออ
เอาพี่น้องพี่เดียวขอฝาก
โอ้ทำไมต้อง หืม
Tomorrow ไหม tomorrow เนาะ
ครับไอ้บักโดดยังมาทันพ่อแปดนาทีอยู่นี่ครับพี่น้องคลิปนี้กับฝากไว้เพียงส่ำนี้นะครับ
เอาอีนี้มันใส่ไปยี่ลงเก่งได้ปะนี่
ผมอยากเก็บของก่อนโอ๊ย
บ่แม่นอันนี้นี่อันตุ่มบาทเพราะมันมาเอาสีฟ้า